สวัสดีครับ วันนี้สำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นยูทูบเบอร์รายใหม่ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะ มีวิดีโอเก็บไว้ในช่อง YouTube เยอะๆนะครับ วันนี้เรามาสอนทำ Playlist Playlist คืออะไร Playlist คือการ แบ่ง หมวดหมู่ของคลิปที่เราได้ โพสต์ลงใน YouTube ไว้นะครับ อย่างเช่นเรื่องงานวันสงกรานต์เราก็จะมีคลิปของงานวันสงกรานต์ใส่เข้าไป หรือเราจะมี เอ่อเรื่องกิจกรรมอย่างเช่นไปเที่ยววันนี้นะครับ ไปเที่ยววันสงกรานต์งานปีใหม่เราก็ใส่เป็นหมวดหมู่ว่า ในงานวันสงปีใหม่เนี่ยเรามีทำอะไรบ้าง เพราะเราอาจจะถ่ายคลิปลงไป สี่ห้า คลิปนะครับ แล้วก็ เราอัดลงอัดลงไปเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้แบ่งหมวดหมู่เวลามาดูมันจะได้ง่ายในการที่จะ ตัดสินใจดูนะครับ เลือกค้นหา สำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย การแบ่งหมวดหมู่ทำให้คนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาดู Playlist ของเราได้ เขาอยากดูเรื่องสมมุติว่าเขากดติดตามเราแล้ว เขาอยากดูในเรื่องของ เอ่อ เรื่องนี้เขาก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ มันสะดวกในการดู นะครับ วันนี้เรามาเริ่มดูกันเลย ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ ตัวนี้ครับ YouTube ของเราปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม เราดูไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เข้าไปตรงนี้ครับ ดูนะครับ กด ข้างขวามือด้านล่างสุดนะครับ กดเข้าไป ปึ๊บ เห็นคำว่า Playlist ใหม่ ให้กด นี่นะครับ Playlist ใหม่ เราก็ เราก็เลือก เราก็กดถัดไปครับ ถัดไป แล้วให้เราตั้งชื่อ อย่างเช่น ตั้งชื่อ วัน สบาย ของ ตะวัน นี่นะครับ แล้ว วิดีโอตัวนี้เราจะทำ Playlist ไว้ยังไงนะครับ มันก็จะมีให้เลือก ถ้าส่วนตัวเรามีเป็นวิดีโอส่วนตัวเราก็เก็บเป็นส่วนตัว ถ้าเราต้องการทำเป็นสาธารณะ เราก็เลือกที่เป็นสาธารณะ อันนี้เราเลือกเป็นสาธารณะนะครับ ก็กดไปแล้วก็สร้าง นะครับ โอเค ทีนี้ ไอ้ส่วนที่เราสร้างไว้เนี่ย เราจะมาดู ใน YouTube Studio เวลาเราจะสร้าง Playlist นะครับ นี่เราเข้าไปใน YouTube Studio ปึ๊บ ให้เราเลือก ชึบอย่างนี้นะครับ Account ที่เป็นของเรา เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาสร้าง Playlist ครับ สมมติว่าวิดีโอตัวนี้เพิ่ม เราก็กดแก้ไข แล้วข้างล่างเห็นไหมครับ มันจะให้เพิ่ม Playlist เราก็สร้าง Playlist ขึ้นมา นี่ครับ วันสบายของตะวัน เราก็เพิ่มเข้าไป แล้วก็อย่าลืมบันทึกครับ บันทึกปึ๊บนะครับ แล้วก็คลิปต่อไป คลิปไหนอีก อ่า เราก็จะมีคลิปใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ดู อ่า อันนี้ เราก็กดแก้ไข กดที่ตัวหนังสือ แล้วก็เพิ่ม Playlist แล้วก็เราเลือกวิดีโอที่ให้เราลงไปใน list ก็คือวันสบายของตะวัน อ่า โอเค แล้วก็กดบันทึกนะครับ แค่นี้วิดีโอของเราพอเรามาเช็ค มันก็จะมี list นะครับ ลองมาเช็คดู อ่า อย่างนี้ มาเช็คนะครับ ในช่องนี้ปึ๊บ เราเข้ามาดูช่องของคุณ อ่า อ่า วิดีโอทั้งหมดเรามีอะไรบ้าง เราก็จะมีวิดีโอ หนึ่ง สอง สาม สร้างไว้นะครับ แล้วทีนี้มาดู Playlist นี่ไงครับ อ่า มันจะมี เห็นไหมครับ มันจะมี list ขึ้นมา วันสบายของตะวัน ตรงนี้เราเป็น Playlist ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะสร้างจุดเป็นสาธารณะ เข้าไปดู โอ้ มันมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม มีคลิป สอง รายการนะครับ หรือเราจะแก้ไข เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ ตรงนี้เขียนคำอธิบาย เอ่อ อะไรพวกนี้สามารถเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ